พ่อคำมาท่านท่านจับอิหยังกับขลังศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ได้ศาสตร์ธรรมเปิดโลกกับเพิ่นมานี่ กับคาถากับศาสตร์ธรรมเปิดโลกไอ้ตัวไหนถ้าพูดกันตามน้ำหนักนี่อันไหนขลังกว่ากันครับ
มันขึ้นอยู่กับจิตเพิ่นเดะล่ะ <chuckles> ความนั้นก็ได้
โอ้เดี๋ยวครับ
เราบ่ไปไสมาไสดอก
อืม
<chuckles> มันได้ก็ช่างดอก จิตเราบ่ไปมาไสคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ
เออ คือกัน คือกันเด้ออันนี้ฟังไว้เป็นแง่คิดเด้อ
ครับ
จบด็อกเตอร์มาจักใบก็ช่าง เนาะ จบปริญญาสูงปานใดก็ช่าง จบด็อกเตอร์สูงปานใดก็ช่าง จบแพทย์จบหมอมาจักชาติจักฉบับก็ช่าง แต่จิตใจมันต่ำจิตใจมันสกปรกจิตใจมันโลภจิตใจมันอันนี้คือเก่า
อื
คือเก่าเด้อเรียนวิชาคือกัน
ม ครับ
อืมเรียนวิชากันนอกจากสิไปสายดำอีหลีหั้นเนี่ย เออ อันสายดำหมู่นี้เล่นหมู่นี้เพิ่นขึ้นเด้อนะบาด
ครับ
ขึ้นมันหั้นบ่แม่นจั่งซี้นะ เออขึ้นมันหั้นบ่แม่น
อืม
เออ มันก็เลยประกอบกันทั้งหมด มันสิเรียนสูงปานใดก็ช่างจิตใจเราบ่ดีบ่งามไปนำนี่ก็คือเก่า
ครับ
เห็นบ่ ขนาดจบด็อกเตอร์มาขนาดจบแพทย์มาขนาดจบนั่นจบนี่มาปริญญาจักใบยังโดดตึกตาย
อืม
ยังโดดอันน้ำตาย ยังฆ่าตัวตาย
ครับ
แน่ มันสิไปเกี่ยวหยังล่ะยามมันเป็นน่ะ
อืม
อืม
ครับ ตอนนี้ยังไอ้ไอ้ศาสตร์ธรรมเปิดโลกที่ท่านพระอาจารย์ได้มานี่ บางที่สวดมามันเป็นภาษาจีน ภาษาแขก ภาษาต่างๆขึ้นมานี่ บทหนึ่งบทหนึ่งมันยาวบ่ครับคาถา
แล้วแต่แล้วแต่
โอ้
แล้วแต่เพิ่นสิให้มาเป็นชั่วโมงก็มี
โอ้ แล้วแต่แต่ละบทบ่คือกัน
แล้วแต่แล้วแต่เออแล้วแต่เพิ่นสิให้มาช่วงนั้นโดนอันยาวสั้นปานใด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นของเพิ่นบ่แม่นของเรา
ตอนนี้มันแตกต่างกันจั่งใดครับว่าอย่างอย่างท่านสวดสวดธรรมขึ้นมาปั๊บเป็นภาษาจีน บางครั้งที่ก็โดดเป็นภาษาเอ่ออิสลาม เอ๊ยภาษาแขก
อืม
อ่าภาษาเขมร ภาษาไทย หรือภาษาต่างๆที่มีในในบรรดาโลกนี้
อืม
เวลาเอามาใช้มันใช้สำหรับคนในประเทศต่างๆ หรือ หรือบุคคลที่จะเดินทางไปในประเทศนั้นๆครับ
มันได้ทั้งหมดนะ ได้ทั้งหมดเลย
อืม
อืมได้ทั้งหมดเลย มันบ่เกี่ยวดอก คืออย่างเขาเฮ็ดของไทยจั่งซี้เขาก็เอาไปใช้ต่างประเทศเขาก็เอาไปใช้อยู่จั่งซี้นะ พวกสิงคโปร์พวกมาเลพวกจีนก็คาถาก็คาถาของไทยนี่แหละเขาไปใช้ก็ได้
อืม โอ้ ครับ
เห็นบ่ แต่ว่าเขาเชื่อมั่นนะใจเขาก็คือว่ามันได้มันแม่นมันดีจั่งซี้เดะ เขาก็เอาไปใช้ของเขาเขาบ่ได้ว่าสวดจั่งคือเรา
อืม ครับ
ก็ดีคือกันจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่เพียงเพียงแต่ของเรามันมันแยกแยะออกมาเป็นสายเป็นสายซื่อๆดีอันใดก็ดีหมดน่ะเป็นสายใดก็ดีหมด
อื ม บ่ ถ้าถ้าเกิดถามลึกไปงั้น ถ้าถ้าอาจารย์สวด อ่า ใส่ของวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งเป็นภาษาจีนนี่ มันสิดีสำหรับบุคคลใดครับ หรือคนที่อยู่ในประเทศจีนบ่
มันแล้วแต่เพิ่นสิเอาไปใช้เดะเราบ่รู้เดะว่าเราดีหม้องใด
อืม
เราบ่รู้เดะเพิ่นให้มาจั่งใดเราก็เฮ็ดไปจั่งซั้น อืม เราบ่ได้ว่าเอาไปใช้เดะ เราเฮ็ดให้เนาะ
ครับ
คือเรา เราได้ขนมมา เราเอาให้ไปกินนี่แซ่บบ่แซ่บเป็นผู้กิน
ครับ
เออ เรานี่เอามาให้ซื่อซื่อเราบ่ได้กินเราบ่รู้นำเดะ เรามันสิแซ่บบ่แซ่บ
ครับ
เออ มันสิเผ็ดหรือมันสิหวานหรือมันสิส้มเราบ่รู้ มันขึ้นอยู่กับผู้เอาไปกินพู้นมันสิรู้จักรสชาติแบบใดแม่นบ่
อืม อื ม ครับ
คือกันน่ะเราเฮ็ดไป ผู้หนึ่งก็ว่าดี ผู้หนึ่งก็ว่าบ่ดี ผู้หนึ่งก็ว่าโอ้คักเนี่ย ก็แล้วแต่ผู้มักคือกัน แล้วแต่ผู้เอาไปใช้คือกัน
อ๋อ
เออ แล้วแต่ผู้เอาไปใช้
อ้าว แล้วแล้วธรรมของท่านพระอาจารย์มันคือมีหลาย หลายศาสตร์หลายภาษา มัน มันบ่ได้เอามาใช้ได้เฉพาะเจาะจง เพราะว่า เออ สำหรับคนที่ไปเดินทางไปหากินอยู่อเมริกาให้ใช้คาถานี้ คนที่ไปเกาหลีให้ใช้คาถานี้
มันก็มีเจาะจงน่ะ
อ๋อ ก็มีแล้วแต่เหตุปัจจัยแต่ละคน
<coughs> แม่น มันเจาะจงมันก็มีอยู่
อืม
เจาะจงนั้นมันก็มีอยู่
ครับ
นะ มีมีมีเวลาเราเจาะจงเราก็มีคือกัน บ่แม่นว่าบ่มีเดะ ถึงเวลาใช้เราเจาะจงใช้เราก็ยังได้ใช้
อืม
เออ
แต่ก็บ่ได้ว่ามาใช้พร่ำเพรื่อ
บ่เดะแต่ว่าเวลาเราคิดออกเราก็ย่างสวดย่างทวนของเพิ่นเราก็อันนั้นอยู่นะ
ครับ อืม
เว้าง่ายก็สวดเล่นสวดหยังของเราไปจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่ได้ใช้ออกมาพร่ำเพรื่อ
โอ้ สวด สวดเหมือนกับทวน ทวน
อ่า ทวนเพิ่นสิให้จั่งใดมามื้อนี้จั่งซี้เราก็ขอสวดไปพอมันคล่องปากคล่องลิ้นเราไป
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อืม
ที่ ที่เคยนับสถิตินี่ นับเป็นภาษานี่ จัก จักภาษาครับที่เคยได้ ได้มาครับ
โอ้ จริงๆแล้วหลายเดะ หลาย
โอ้ ภาษาที่ ที่บ่ได้ใช้ในโลกมนุษย์ก็มี
เออ หลาย แต่ว่าเราสิเอามาเน้นเน้นเฉพาะเราใช้เฮ็ดวัตถุมงคลกับใช้เฮ็ดให้ญาติโยมทั่วไปซื่อซื่อ
อันนี้สิเน้นเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษามคธบาลีครับ
มคธก็มี บาลีก็มี
อื
มคธก็มีบาลีก็มีนะ
ม ครับ
อืม มีคือกันบ่แม่นว่าบ่มี อันนี้ก็หลาย อันนี้ก็สวดหมดมื้อก็ได้
โอ้ แต่ว่ามันสิเป็น มัน มันสิมีความแปลออกมานี่ ความหมายสิรู้บ่ครับ เวลาเราสวดมาเป็นภาษา
มีมีถ้าอันนี้ยังคิดอยู่ว่า อั่น อั่น ให้ อั่น ให้เราสวดแล้วพระมหาเพิ่นมาแปล แต่ส่วนมากมันเป็นคาถาแหม มันบ่ได้เป็นบท
อ๋อ บ่ได้เป็นบท
คล้ายๆว่าอิติปิโสภควาหยังคือมาแปลออกมาเป็นไทยจั่งซี้นะ
ครับ
เออ แต่ส่วนมากมันสิเป็นคาถาเลยนะ คือบทส่วนมากนี่ออกมานี่มันเป็นคาถาทั้งล้วนล้วนเลย
อืม อ๋อ เป็นเป็นบทสวดมนต์ธรรมดาทั่วไป
อืม <coughs> เป็นบทคาถาทั่วไปนี่ล่ะ มันมันสิว่าทั่วไปก็บ่แม่นแนวเราบ่รู้เนาะ
ครับ อืม บ่รู้อ๋อ
อืม
แต่ว่าเป็น เป็น เป็น ส เอ่อ แล้วถ้าไอ้คนให้เข้าใจคือเป็นเรื่องของบทสวดมนต์
อือๆๆ
ชนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นแยก แยกศาสตร์ของแต่แต่ละ
แม่นแยกเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์ไปเป็นช่องเป็นห้องเป็นห้องไปล่ะเขาว่า เออ ขึ้นอยู่กับเราจะเอามาใช้นั่นนะ
อื
ขึ้นอยู่กับเราจะเอามาใช้
ม ครับ
ถ้าเราได้แล้วก็สิเอามาใช้ตอนใดก็ได้ คือ คือสมมุติเราจบคณิตศาสตร์แล้วเนาะ
ครับ
เออ การแยกสมการการเฮ็ดจั่งข้อนั้นข้อนี้หรือการเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้มันขึ้นอยู่กับเราจะเอามาใช้แล้วเราเอามาใช้เฮ็ดจั่งใดจั่งให้เด็กน้อยเข้าใจเราก็เป็นอีกเป็นวิธีของเราอีกแม่นบ่
อืม ครับ
คือกันล่ะกับวัตถุมงคลคือกันน่ะมันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเราอีกว่าเราได้มาแล้วเราสิมาใช้จั่งใด
โอ้ ครับ
เออนั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันดีมันก็ประกอบกันหลายๆอย่างบัดนี้
อืม
คืออันใดดีก็อัดเข้าไปโลดจั่งซี้น่ะ
ครับ อื
เออคือกันน่ะมวลสารเฮ็ดพระผงน่ะ
ม ครับ
อืมอันไหนดีก็อันไหนดีก็มาผสมกันรวมกันอันไหนดีก็ให้เขาอยากได้ดีให้เขาเฮ็ดเข้าไปเลยจั่งซี้น่ะเฮ็ดไปเลย
อืม ครับ
เออนั่นล่ะ
แต่ถ้าเกิดถ้าบางคนมาหาเป็น เป็นราย ๆ บุคคลนี่ก็ อันนั้นแล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเมตตาให้
เอออันนี้เฮ็ดเป็นบุคคล
อ๋อว่าผู้นี้อาจจะได้ภาษาจีน
เอออันนี้เป็นบุคคล อืม
ภาษาเขมร ภาษาไทย ภาษาไต้หวัน หยังก็ว่าไป
มันก็ขึ้นอยู่กับเราอธิษฐานขึ้นอยู่กับเราขออีกเดะล่ะ
ว่าผู้นี้เหมาะกับ กับศาสตร์
แล้วแต่เราอะนะแล้วแต่เราคือมันได้แล้วแล้วแต่เราสิเฮ็ดบัดนี้
อ๋อ อืม
แล้วแต่เราสิเฮ็ดอืม
บ่ บางทีต้องอธิษฐานว่า สมมุติว่าคนนี้ คนนี้สิไป เอ่อ เกาหลี เราต้องอธิษฐานเชิญครูทางเกาหลีมา มาสวดให้ ให้กับเครื่องรางของขลัง หรือว่าใส่กับตัวเขาบ่ครับ
มันก็แล้วแต่เป็นบุคคลมันก็แล้วแต่เราเองนั่นล่ะ
อ๋อ
บางเทื่อเราสิสวดอันนี้อันนี้แต่ว่าเราบ่ไปมาสวดตัวนี้ก็จั่งซี้แหม
ครับผม
เราลองสวดสวดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้บ่ไปปานใดเรามาสวดตัวนี้จั่งซี้นะ
อื
เออเราก็ลองเบิ่งหลายเทื่อแล้วแนวหมู่นี้
ม อืมอ๋อ
อืม
คือบางทีนี่คือ บางทีครูบาอาจารย์อาจจะกำหนดมาให้เลยก็มี
อืม
อืม หรือบางทีท่านอาจารย์ก็กำหนดขึ้นมาเลยว่า คนนี้เหมาะกับคาถานี้
เออ
บทนี้
บาดกำหนดมาแล้วมันบ่ไปนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคาถาของเพิ่นอยู่ดี
อื
อืมอันนี้ก็ลองเบิ่งแล้ว
ม คือสวดแล้วมันบ่ออกคาถาให้ก็เลยต้องเปลี่ยน
บ่บ่ออกก็มี เออ
อืม
นั่นล่ะบ่ออกก็มี
ครับผมบ่แม่นว่าสวดสิได้
อืม
ได้ตลอดเดะ มันต้อง ต้อง ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
ครับ
อือๆ
ครับ